สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องบ้านโหรอุษาสนันท์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปทำนายดวงให้กับชาวราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม ชาวราศีมิถุนในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้จะเป็นอย่างไร ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็ความรัก เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เรามาดูในเรื่องของการงานกันก่อนเลยนะคะสำหรับชาวราศีมิถุน การงานของคุณในเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Knight of Cups ค่ะ ไพ่ใบที่2ค่ะ Ace of Cups ค่ะ ไพ่ใบที่3ค่ะ Nine of Coins นะคะ หรือว่า9เหรียญนะคะ ไพ่ใบที่4ค่ะ The Chariot ค่ะ และใบที่5นะคะ Page of Swords ค่ะ ในเรื่องของการงาน ชาวราศีมิถุน การงานของคุณนะคะ ดูเหมือนว่าหลายๆท่านนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการโยกย้ายในเรื่องของการงานนะคะ การงานของคุณนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะหนักนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ต้องตรากตรำทำงานหนัก เรียกได้ว่าไม่มีเวลาแม้แต่จะดูแลตัวเองนะคะ หรือว่าตรวจสอบยานพาหนะเดินทางแบบ ใช้รถเนี่ยแทบไม่ได้พักไม่ได้ล้าง ไม่ได้อยู่เช็ดดูแลทำความสะอาดหรือแม้แต่การตรวจ สุขภาพของรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณแทบจะไม่มีเวลาได้ดูเลย มันเหมือนมันมีการ movement มีการเดินทางอยู่ตลอดเวลานะคะสำหรับการงานของชาวราศีมิถุน ในเดือนนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ อาจจะมีการ ตัวคุณเองอาจจะอยู่ดีๆได้รับมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ ให้ไปทำงานอีกที่หนึ่ง ให้ไปทำงานที่แผนกหนึ่ง หรือว่านะคะ จะต้องออกไปดูแลงานอย่างต่างจังหวัดนะคะ อันนี้ต้องเตรียมพร้อมรับมือนะคะ การงานนะคะที่มันมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายในช่วงเวลานี้นะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่ดี คุณอาจจะแบบไม่ค่อยมีเวลาได้พักมากนักนะคะ ต้องเดินทางตลอดเวลา แต่ว่านะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ดี มันเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณนะคะ จะได้โชว์ศักยภาพของตัวคุณเองออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเดือนตุลาคมนะคะ ชาวราศีมิถุนในเรื่องของการงาน คุณนะคะต้องโชว์ศักยภาพของตัวคุณเองออกมานะคะ ให้ทุกคนได้เห็นให้หัวหน้างานได้รู้นะคะ คุณจะมีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานอย่างดีเลยค่ะสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องการเงินกันบ้างดีกว่านะคะแล้วส่วนการเงินนะคะของชาวมิถุนเนี่ย เดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้นะคะ Judgment ขึ้นมานะคะ ไพ่ใบที่2ค่ะ King of Swords ค่ะ ไพ่ใบที่3ค่ะ The Magician ค่ะ ไพ่ใบที่4ค่ะ The Empress ค่ะ และไพ่ใบที่5นะคะ ได้ไพ่นะคะ King of Wands ค่ะ ชาวมิถุนนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของชาวราศีมิถุนเนี่ยต้องแบบ คอยเขาเรียกว่าคอยบริหารจัดการในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งของตัวคุณเองนะคะ ทั้งของคนรักคู่ครองรวมถึงนะคะ ลูกหุ้นส่วนคู่ค้าอะไรเงี้ย ดูเหมือนว่าในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอีลุงตุงนางนะคะ แล้วคุณเนี่ยต้องคอยแบบหมุนเงินอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่ในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ชาวราศีมิถุนเนี่ยจะได้หายใจหายคอขึ้นแล้วนะคะ คุณจะสามารถจัดการในเรื่องของการเงินที่มันยุ่งเหยิงนะคะ เรียกได้ว่าอาจจะมีคนนะคะเข้ามาให้ ความช่วยเหลือ หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการไปเจรจาในการที่จะดีลในส่วนของหนี้เนี่ยให้สามารถที่จะ โฟขึ้น สามารถที่จะผ่อนชำระน้อยลง แล้วตัวคุณเองค่ะ มีเงินเหลือมากขึ้นนะคะ ชาวราศีมิถุนเนี่ยจะมี ทางออกในเรื่องของการเงิน จะมีช่องทางในเรื่องของการเงินเข้ามา บางท่านนะคะ อาจจะมีรายได้อีกทางหนึ่งเข้ามาด้วยนะคะ รวมถึงนะคะ มีโอกาสในการเสี่ยงโชคลาภด้วยนะคะ ลองดูนะสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเรื่องความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะคะ แล้วความรักของชาวมิถุนในเดือนตุลาคมนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ The World ขึ้นมานะคะ ไพ่ใบที่2ค่ะ The High Priestess ค่ะ ไพ่ใบที่3นะคะ Seven of Coins นะคะ หรือว่า7เหรียญนั่นเองนะคะ ไพ่ใบที่4ค่ะ ไพ่เดทขึ้นมานะคะ และใบที่5ค่ะ ได้ The Lover ขึ้นมาค่ะ ความรักนะคะ คนโสดชาวราศีมิถุนนะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆ ชาวราศีมิถุนนะคะ ที่เป็นหนุ่มโสดสาวโสดนะคะ มีโอกาสที่ได้เจอคนที่ถูกใจ คนรู้ใจนะคะ มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กันมากขึ้นด้วยนะคะ อาจจะถึงขั้นตกลงปรงใจกันในเดือนนี้เลยนะคะ วางแผนในเรื่องของอนาคตด้วยกันนะคะ วางแผนในเรื่องการแต่งงานด้วยกันนะคะ มีแนวโน้มสูงมากๆเลยนะคะ สำหรับชาวราศีมิถุนที่เป็นคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของเสน่ห์ของตัวคุณเองให้ดีนะคะ ช่วงนี้พลังออร่า พลังเสน่ห์ของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ จึงทำให้นะคะดึงดูดคนอื่นๆเข้ามา ซึ่งมันอาจจะทำให้ตัวคุณกับคู่ครองหรือว่าคนรักของคุณเนี่ยมีปัญหาต่อกันตามมาทีหลังได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังหัวจิตหัวใจของตัวคุณเองให้ดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Oracle กันบ้างนะคะ แล้ว Oracle อยากจะบอกนะคะ หรือว่าอยากจะแนะนำอะไรกับชาวราศีมิถุนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ สำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ เดิมทีนะคะ ชาวราศีมิถุนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไร้คุณค่าไร้ความหมาย เหมือนช่วงเวลาที่ผ่านมาตัวคุณเองรู้สึกว่าไม่อยากที่จะทำอะไรเลยนะคะ อยากจะอยู่เฉยๆ อยากจะอยู่เงียบๆ อยากจะพัก ไม่อยากที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเราไม่มีไฟที่จะทำอะไรเลย แต่ในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ชาวราศีมิถุนเนี่ยเหมือนได้เกิดใหม่นะคะ คุณจะรู้สึกว่าตัวคุณเองอ่ะพร้อมแล้วที่จะเผชิญกับอะไรหลายๆอย่าง พร้อมแล้วที่จะ ทำอะไรใหม่ๆเพื่อตัวของคุณเองนะคะ ชาวราศีมิถุนในเดือนตุลาคมนะคะ จะมีความกระตือรือร้นมากขึ้น มี passion มากขึ้น แล้วก็อยากที่จะ ทำอะไรใหม่ๆเพื่อตัวคุณเองนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ใบที่2กันบ้างนะคะ Oracle อยากบอกอะไรนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ คุณเป็นคนมีความสามารถนะคะ ชาวราศีมิถุนที่ฟังอยู่ตอนนี้นะคะ คุณเนี่ยเก่งรอบด้านเลย แล้วก็มีความรู้ความสามารถมากๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ ตัวคุณนะคะต้องลุกขึ้นมาแล้วค่ะ โชว์ศักยภาพ โชว์ความสามารถของคุณนะคะ ให้คนอื่น ให้เขาได้รู้ได้แล้วนะคะ ตัวคุณเองมีความเก่งรอบด้านเก่งรอบตัวนะคะ คุณจะต้องลุกขึ้นมานะคะ สร้าง passion สร้างความรู้สึกนะคะให้กับตัวคุณเองเนี่ยได้ยืนหยัดขึ้นมานะคะอย่าจมนะคะอยู่กับความรู้สึกที่มันติดค้างแบบเดิมๆอย่าหงอยเหงาอย่าเศร้าสร้อยนะคะคุณสามารถล้มได้แล้วก็พักได้แต่ช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ตัวคุณเองจะต้องพาตัวเองลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆเพื่อตัวคุณเองได้แล้วนั่นเองค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะในส่วนของใบที่3บ้างนะคะว่า Oracle อยากจะบอกหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรกับคุณนะคะไพ่ใบที่3นะคะนี่ไงมันเป็นเวลาที่ตัวคุณเองได้ไปรักษาอาการบาดเจ็บนะคะได้ ดูแลหัวจิตหัวใจตัวเองนะคะได้มีการพักฟื้นบ้างแล้วทุกวันนี้แม้ว่ามันจะยังรู้สึกแบบ ไม่หายเด็ดขาดยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่บ้างนะคะแต่ตัวคุณเองต้องเดินนะคะแล้วก็ต้องก้าวต่อไปนั่นเองค่ะและทั้งหมดนะคะก็เป็นคำทำนายของชาวราศีมิถุนในเดือนตุลาคมนี้ขอให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยโชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันมาถึงตรงนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ ร่วมคอมเมนต์พูดคุยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ้านโหรอุษาสนันท์ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ